คลิปนี้จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ เอ เปก Blemish Treatment ค่ะ เอ เปก Blemish Treatment นี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการแต้มสิวเพื่อลดเลือนสิวแล้วก็รอยแดงได้อย่างตรงจุดเลยนะคะจะเป็นตัวที่จะช่วยรักษาสิวสำหรับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือสาวๆนะคะที่มีปัญหาสิวกังวลใจนะคะรอยแดงที่เกิดจากสิว Blemish หลอดนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะคะจะช่วยกันผนึกกำลังกันในเรื่องของการปลอบประโลมผิวและที่สำคัญนะคะด้วยความเป็นธรรมชาติก็จะไม่ก่อให้เกิดการแพ้ที่ผิวของทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้และโดดเด่นด้วยบรรจุภัณฑ์นะคะที่มีความเป็นธรรมชาติก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลรักโลกให้กับทุกท่านหลังจากที่เราใช้ตัวทรีทเมนต์ในหลอดจนหมดแล้วนะคะ packaging ของเราก็จะช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะบรรจุภัณฑ์ก็มาจากพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้อีกด้วยค่ะ ผสานด้วยสารสกัดอันทรงพลังต่างๆและมีความเป็นธรรมชาตินะคะที่จะช่วยผนึกกำลังการในเรื่องของการดูแลผิวของทุกท่านนะคะที่เกิดปัญหาจากสิวแล้วก็รอยแดงจากสิวยกตัวอย่างสารสำคัญที่อยู่ข้างในนะคะยกตัวอย่างเช่นลูกเดือยก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่อุดมไปด้วยกรดอะมิโนนะคะซึ่งนำมาใช้อย่างแพร่หลายเลยในเอเชียของเรานี่เองนะคะก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะที่ผิวของเราเนี่ยถูกทำร้ายจากสิวได้เป็นอย่างดี ยาโทและโกโบนะคะจะเป็นสารสกัดตามธรรมชาตินะคะที่ทรงพลังนะคะที่จะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็บรรเทาสภาพผิวของทุกท่านนะคะที่อาจจะเกิดการระคายเคืองที่มีสาเหตุหลักมาจากสิวนั่นเองและสารอีกหนึ่งชนิดนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญของตัว Blemish Treatment เลยนั่นก็คือ Salicylic Acid นะคะซึ่งเป็นสารที่ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าจะช่วยรักษาสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนะคะในหลอดของ Blemish Treatment นี้ทุกๆคนจะมั่นใจได้เลยในเรื่องของประสิทธิภาพในการดูแลสิวและประสิทธิภาพในการดูแลรอยแดงที่เกิดจากสิวให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่คุณนั้นทำความสะอาดผิวหน้าของตัวเองให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็หยิบตัวหลอดของ เอ เปก Blemish Treatment นี้มาทาที่บริเวณผิวหน้าที่คุณต้องการจะดูแลได้เลยใครมีปัญหาสิวตรงไหนใครมีปัญหารอยแดงที่เกิดจากสิวตรงไหนคุณสามารถใช้ตัว Blemish Treatment นี้ทาเฉพาะจุดได้นะคะหรือใครมีปัญหาสิวหรือรอยแดงทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะก็สามารถใช้ตัว Blemish Treatment นี้ทาทั่วใบหน้าได้เช่นเดียวกันขนาดและวิธีการใช้นะคะคุณสามารถใช้ได้สูงสุดถึงสามครั้งต่อวันเลยนั่นก็คือเช้า กลางวันแล้วก็เย็นนั่นเองนะคะ แต่ในขนาดเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเริ่มใช้ตัว Blemish Treatment นี้ แนะนำว่าให้เริ่มใช้เพียงแค่วันละหนึ่งครั้งดูก่อนนะคะ เพราะด้วยสารสำคัญที่อยู่ข้างในตัว Blemish Treatment นะคะ นั่นก็คือตัว Salicylic Acid จะมีความเป็นกรดความธรรมชาติด้วยตัวของสารสำคัญเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการแห้งตึงนะคะไปที่ผิวหลังจากการใช้ในสัปดาห์แรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผิวหน้าค่อยๆ ปรับตัวกับตัวสารสำคัญที่อยู่ในตัว Blemish Treatment ดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นครบสักหนึ่งสัปดาห์คุณสามารถเพิ่มขนาดวิธีการใช้นะคะ ได้มากตามความต้องการเลยจะเป็น สอง ครั้งต่อวันนะคะนั่นคือเช้าและเย็นหรือ สาม ครั้งต่อวันเช้ากลางวันเย็นก็ย่อมได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถใช้ตัว Blemish Treatment นี้ในการดูแลผิว และก็แก้ไขปัญหาสิว รอยแดงต่างๆ ที่เกิดจากสิวให้กับทุกๆท่านได้ได้อย่างตรงจุดอย่างแน่นอนนะคะ